กลายเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลกเลยครับสำหรับความร้าวฉานภายในแคมป์ของทีมชาติเกาหลีใต้เมื่อ lee kangอินแนวรุกอนาคตไกลแห่งค่ายปารีสแซงต์แชร์กแมงครับไปปีนเกลียวใส่ซอนฮึนมินรุ่นพี่กัปตันทีมโดยมีรายงานว่าถึงขั้นชกต่อยเลยด้วยซ้ำครับไม่ใช่แค่การทะเลาะและมีการห้ามปรามกันเท่านั้นก่อนที่ lee kangอินครับจะแถลงการขอโทษเกี่ยวกับพฤติกรรมของเขาที่ประพฤติตัวไม่เหมาะสมซึ่งการแถลงขอโทษครับก็เป็นการตอกย้ำว่าเขาปีนเกลียวใส่รุ่นพี่ตี๋ซอนจริงๆซึ่งมันมีการขุดคุยจากสื่อเกาหลีใต้ครับโดยมีการอ้างอิงแหล่งข่าวใกล้ชิดว่าเหตุการณ์วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเพราะเหตุการณ์นี้ครับมันส่งผลให้ต่อมาคือการแพ้จอร์แดนศูนย์ประตูต่อสองร่วงตกรอบสี่ทีมสุดท้ายเอเชียนคัพแบบโคตรเซอร์ไพรส์ครับฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ฮะรายการข่าวนี้พี่เคลียร์ by เคลียร์เมนจะไปสรุปเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นว่าเฮ้ยมันดุเดือดเผ็ดร้อนแค่ไหนกัน
แชมพูผู้ชายยอดขายอันดับหนึ่ง Clear Men สูตรใหม่ สยบได้ครบทั้งรังแค ความคันและความมัน มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแคด้วย Clear Men สูตรใหม่
เรื่องเช้านี้เริ่มจากเดอะซันครับสื่อจอมขุดคุยแฉว่านักเตะทีมชาติเกาหลีใต้ครับมีการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นซึ่งเป็นช่วงวันก่อนเกมที่แพ้จอร์แดนศูนย์ประตูต่อสองตกรอบสี่ทีมสุดท้ายเอเชียนคัพแบบช็อกโลกครับโดยมีการโชว์หลักฐานให้เห็นว่าเกมนั้นเนี่ยซอนฮึงมินกัปตันทีมต้องพันนิ้วกลางกับนิ้วชี้ข้างขวาลงสนามเพราะมีเรื่องกับกลุ่มดาวรุ่งในทีมที่นำโดย lee kangอินเดอะซันครับแฉต่อว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในช่วงรับประทานอาหารเย็นซึ่งกลุ่มนักเตะดาวรุ่งที่นำมาโดย lee kangอินเนี่ยแนวรุกจากปารีสแซงต์แชร์กแมงต้องการรีบกินข้าวให้หมดเร็วที่สุดเพื่อที่จะได้มีเวลาชักชวนพรรคพวกออกไปตีปิงปองเป็นการ relax ครับแต่กระนั้นฮะพี่ใหญ่อย่างซอนฮึงมินรู้สึกไม่พอใจและได้ลุกไปคุยกับบรรดาดาวรุ่งกลุ่มดังกล่าวเพราะมองว่าเฮ้ยช่วงเวลาดินเนอร์มันเป็นโอกาสอันดีนะในการที่รุ่นพี่รุ่นน้องจะได้กระชับความสัมพันธ์ภายในทีมก่อนจะถึงเกมสำคัญที่จะต้องเจอกับจอร์แดนเพราะผลงานเกาหลีใต้ครับกระท่อนกระแท่นตลอดต้องเล่นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีถึงสองเกมทั้งนัดชนะจุดโทษซาอุดิอาระเบียสี่ประตูต่อสองหลังเสมอในเวลาหนึ่งประตูต่อหนึ่งและชนะออสเตรเลียสองต่อหนึ่งในช่วงต่อเวลาพิเศษครับแต่กลุ่มดาวรุ่งบางคนไม่พอใจและพูดจาสวนกลับแบบไม่เคารพรุ่นพี่แต่เท่าไหร่จนเกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นและในช่วงที่มีการห้ามปรามครับทุกอย่างมันเริ่มเย็นลงกลายเป็นว่านิ้วกลางข้างขวาของกัปตันเกาหลีใต้ครับได้รับบาดเจ็บจนต้องพันผ้าลงสนามในเกมดวลกับจอร์แดนพอกระแสข่าวออกไปครับทัวร์ลงใส่ lee kangอินแบบจัดหนักจัดเต็มเป็นเพราะว่าเฮ้ยเขาเป็นเด็กอะทำไมไปปีนเกลียวใส่รุ่นพี่แล้วยิ่งรุ่นพี่คนนั้นคือซอนฮึงมินครับที่เปรียบเสมือนเป็นสุภาพบุรุษลูกหนังเลยด้วยซ้ำเรียกว่าแฟนๆชาวเกาหลีใต้ครับเดือดดาลสุดๆซึ่งถ้าใครดูซีรีส์เกาหลีบ่อยๆจะเห็นว่าการเคารพรุ่นพี่รุ่นน้องเป็นสิ่งสำคัญเวลาฉากไหนที่ตัวละครพูดห้วนๆแบบว่าว่าจะต้อย ไม่มีหางเสียงเนี่ยจะโดนดุทันทีครับและที่มันเดือดไปกว่านั้นคือมันมีสื่อดังแดนกิมจิอย่างยอนฮับฮะ ดีๆนะฮะยอนฮับนะยอนฮับเนี่ยรายงานว่าเจ้าหน้าที่ของสมาคมฟุตบอลเกาหลีใต้ครับหรือ เค เอฟ เอ ยืนยันว่าเหตุการณ์ทะเลาะเบาะแว้งภายในทีมระหว่างช่วงฟุตบอลเอเชียนคัพเป็นความจริงแต่ไม่เพียงเท่านั้นครับเพราะยอนฮับได้อ้างแหล่งข่าวใกล้ชิดว่าแท้จริงแล้วครับเดอะซันเนี่ยลงรายละเอียดการชกต่อยคลาดเคลื่อนไปหน่อยเพราะที่จริงแล้วกลุ่มดาวรุ่งอย่างอีคังอินโซยองวูและจองวูยองเนี่ยได้เล่นปิงปองกันอยู่แล้วจนเมื่อซอนครับและคนอื่นมาถึงห้องอาหารก็บอกให้เด็กกลุ่มนั้นครับที่เล่นปิงปองอยู่เนี่ยเบาเสียงหน่อยอย่าเสียงดังแต่ทั้งสามคนกลับทำหูทวนลมไม่ยอมรับฟังดังนั้นครับซอนจึงโกรธมากเลยคว้าคอเสื้ออีคังอินแต่อีคังอินเหวี่ยงหมัดตอบโต้กลับมาโอ้โห เหวี่ยงหมัดตอบโต้ซอนเลยฮะถึงแม้ครับตีซอนจะหลบหมัดนั้นได้แต่สุดท้ายไอ้หมัดดังกล่าวครับมันไปโดนนิ้วของซอนจนมันซ้นก่อนที่เพื่อนร่วมทีมคนอื่นจะพยายามแยกทั้งคู่ออกจากกันหลังจากนั้นครับนักเตะซีเนียร์ภายในทีมพยายามขอร้องให้เยอร์เกนคลินมันครับกุนซือใหญ่ของทีมเนี่ยถอดชื่ออีคังอินออกจากเกมเจอจอร์แดนแต่คลินมันครับไม่ได้ถอดออกจากทีมซึ่งบางทีฮะอาจเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ความสามัคคีไม่เหมือนเดิมและพ่ายแพ้ต่อจอร์แดนไปศูนย์ประตูต่อสองในที่สุดครับสุดท้ายนี้นะฮะถ้าเป็นเรื่องราวข่าวเช้าขอเคลียร์เลยว่าเดอะซันคือ tier หนึ่งจริงๆเรื่องราวซุบซิบหรือความบาดหมางครับแท็บลอยนี้ของจริงฮะมักจะเคลียร์ได้แม่นยำเสมอและมันก็เคลียร์ชัดๆไปเลยว่านี่คือเรื่องจริงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีปรุงแต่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 ง เพราะว่าอีคังอินครับออกมาแถลงยอมรับแบบตรงๆว่าเขาเนี่ยประพฤติตัวไม่เหมาะสมจริงๆครับถึงแม้เอเจนซี่ตัวแทนจะปฏิเสธว่าเฮ้ยแค่มีปากเสียงกันก็ตามไงซึ่งอีคังอินครับแถลงยอมรับว่าสวัสดีครับผมอีคังอินจากกระแสข่าวที่ออกไปอีคังอินทะเลาะกับซนฮึงมินหลังเกมในรอบแปดทีมสุดท้ายของฟุตบอลเอเชียคัพก่อนที่เกาหลีใต้จะลงสนามเจอกับจอร์แดนผมขอโทษที่ทำให้แฟนบอลของเราผิดหวังผมขอโทษผมควรจะเป็นผู้นำที่ดีกว่านี้และทำตามคำแนะนำของรุ่นพี่ยังซนฮึงมินผมขอโทษที่แสดงภาพลักษณ์ทีมไม่ที่ออกมาผมตระหนักถึงสิ่งที่แฟนบอลคาดหวังอยู่เสมอจากนี้ผมจะพยายามทำให้พี่น้องในทีมสามัคคีกลมเกลียวกันและจะทำให้สถานการณ์ทุกอย่างของทีมชาติเกาหลีใต้มันดีขึ้นมานี่แหละครับคือไทม์ไลน์การทะเลาะกันภายในแคมป์ของทีมชาติเกาหลีใต้ครับแต่เชื่อว่าในอนาคตมันน่าจะเคลียร์กันได้เพราะว่าแต่ละคนก็เป็นมืออาชีพกันทั้งนั้นนะฮะโดยนัดต่อไปครับของเกาหลีใต้เนี่ยคือการเจอกับทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ก็ต้องมาดูครับว่าเมื่อถึงตอนนั้นเนี่ยความสามัคคีในทัพโสมขาวจะกลับมาเหมือนเดิมได้หรือยังแล้วครั้งหน้าครับพวกเราจะมาเคลียร์เรื่องไหนหรือมีข่าวไหนที่คุณอยากให้เคลียร์ก็รอติดตามกันได้เลยครับในรายการข่าวนี้พี่เคลียร์ by เคลียร์เมนสัปดาห์หน้านะจ๊ะไปเล่นเกมกันละบ๊ายบาย
แชมพูผู้ชายยอดขายอันดับหนึ่ง Clear Men สูตรใหม่ สยบได้ครบทั้งรังแค ความคันและความมัน มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแคด้วย Clear Men สูตรใหม่